สวัสดีค่ะ วันนี้มาหยุมหัวเซอร์ในเกมไอเดนกันนะคะ โดยตัวละครที่เราเล่นในวันนี้ก็คือพี่สิงโตสุดเท่ค่ะ ว้าว ซึ่งโหมดที่เราเล่นในตอนนี้จะเป็นโหมดของวันคริสต์มาสนะคะ โหมดนี้พิเศษกว่าโหมดอื่นๆ ก็คือจะมีคุณลุงซานตาคลอสมาคอยแจกของขวัญให้เราค่ะ และในกล่องของขวัญก็จะมีไอเทมต่างๆ ให้เราใช้ได้ด้วยนะคะ อย่างอันนี้ที่เราได้มาก็จะเป็นเชือกดึงของพี่กวางนะคะ มีประโยชน์สุดๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะเจอเซอร์คนแรกแล้วนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราโชว์ดึงเท่ๆทุกคนดูนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คนเราสามารถผิดพลาดกันได้นะคะ ดูนี่สิคะ คุณลุงซานตาคลอสส่งของขวัญให้เราถึงที่เลยค่ะ เพราะงั้น
มานี่
เดี๋ยวเราจะโชว์ทักษะการดึงให้ทุกคนดูใหม่นะคะ ดูนี่นะคะ นี่ของแท้ของแท้ พี่นอตันอย่าโยนเกมสิคะ พี่วิ่งอยู่กับที่แบบนี้ได้ยังไงกันคะ แทนที่พี่จะวิ่งหนีไปที่อื่น หนูว่าหนูก็ไม่ได้อ้วนขนาดที่พี่จะออกไม่ได้นะคะ พอดีเราเห็นว่าพี่นอตันเมื่อยนิดหน่อย เราก็เลยพามานั่งเก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรานี่เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ ฮิฮิ อันนี้เราจะมาสอนวิธีการให้เซอร์ช่วยเพื่อนแบบเลย phase กันนะคะ สำคัญคือใจต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง ใจต้องนิ่ง แล้วรีบตีทำไมล่ะ ยังไม่เลยเลย เอาใหม่นะคะทุกคน ขั้นแรกวางบอลเชื่อมก่อนนะคะ ดูเหมือนว่ามีคนจะมาช่วยเพื่อนแล้วนะคะ แล้วทำไมมันเป็นแง่งวันนั้นนะ ไม่เป็นไรค่ะ ถึงเราจะดักบอลไม่ได้แต่เราก็สามารถตีเฉยๆได้นะคะ ทำอะไรนะ เดินทางปลอดภัยนะคะพี่นอตัน เหมือนว่าตอนนี้เราเจอเซอร์คนใหม่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะพี่คาว พี่หนีหนูไปไหนไม่ได้หรอกนะคะ เอาใหม่นะคะ รอบนี้ตีโดนแน่นอนค่ะ ว้าว เพิ่งตีครั้งแรกก็โดนเลย เรานี่มันอัจฉริยะจริงๆนะคะ พี่ดึงอะไรล่ะคะ รอบนี้เราไม่ปล่อยให้ช่วยเพื่อนทัน phase แล้วนะคะ ใจตรงนิ่ง ใจตรงนิ่ง แล้วรีบตีทำไมล่ะ เหมือนว่าเครื่องจะเหลือเครื่องเดียวแล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรายังมีเปลี่ยน skill อยู่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน skill ไปพังเครื่องนั้นให้ดูนะคะ พี่ดึงเพื่อนตัวเองทำไม สรุปตานี้เราเก็บเซอร์ไปได้3คนนะคะ และสำหรับใครที่กำลังหัดเล่นพี่สิงโตอยู่ สามารถนำวิธีของเราไปเป็นแบบอย่างได้เลยนะคะ